สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพรพนิต ชินพิริยะนะคะ หมอจบคณะแพทยศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ จากนั้นเนี่ยหมอก็ได้ไปต่อเฉพาะทางแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉิน ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ ปัจจุบันเนี่ยหมอประจำอยู่ที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงค่ะ วันนี้หมอมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เรื่องอาการแพ้รุนแรงที่อันตรายถึงชีวิตค่ะ คนไข้ที่มีอาการแพ้รุนแรงหรือว่าทางการแพทย์เนี่ยเราเรียกว่าภาวะอนาไฟแล็กซิสนะคะ คนไข้จะมีอาการแสดงทางผิวหนัง เอ่อได้แก่มีผื่นคันตามร่างกายหรือว่ามีบวมบริเวณใบหน้านะคะ โดยเฉพาะบริเวณริมฝีปากหรือว่าเปลือกตานะคะ โดยอาการแพ้รุนแรงเนี่ยต้องมีร่วมกับอาการในระบบอื่นๆด้วยนะคะ โดยเป็นระบบใดระบบหนึ่งในสามระบบนี้ค่ะ ระบบแรกคือระบบทางเดินหายใจนะคะ คนไข้จะมีอาการหายใจหอบเหนื่อย หายใจไม่อิ่ม หรือว่าในบางรายเนี่ยจะมีเสียงหายใจวีดวีดได้นะคะ ระบบที่สองคือระบบทางเดินอาหารค่ะ คนไข้จะมีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียน หรือว่าถ่ายเหลวได้นะคะ แล้วก็ระบบสุดท้ายค่ะ ระบบหัวใจและหลอดเลือดนะคะ คนไข้จะมีอาการหน้ามืดเป็นลมหมดสติ แล้วก็ในบางรายเนี่ยที่อาการรุนแรงเนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะช็อกได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามีอาการผื่นคันตามร่างกาย ร่วมกับอาการระบบใดระบบหนึ่งในสามระบบนี้ ต้องรีบมาโรงพยาบาลทันทีนะคะ